สิ่งนี้คือปัญหาระดับโลกและคนไทยกว่า 50% ตกเป็นเหยื่อ สิ่งนี้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการก่อเหตุ และสิ่งนี้เราอาจตกเป็นเหยื่อได้ทุกเมื่อ โดยไม่จำเป็นต้องพบเจอกัน มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้ให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้เป็นคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เราขอพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกคำศัพท์ไปด้วยกันกับพันตำรวจเอกมรกตแสงสะคู ผู้กำกับการ1กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ cybercrime คืออะไรครับ
cybercrime เนี่ยแปลว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยคนร้ายเนี่ยใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการที่จะกระทำความผิดคอมพิวเตอร์ณปัจจุบันเนี่ยมันก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทุกคนมีนะครับแล้วก็ง่ายต่อการเข้าถึงคนร้ายก็เลยใช้ช่องทางเนี่ยครับในการที่จะเข้าถึงตัวของเป้าหมายที่จะตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
แล้วอาชญากรรมทางเทคโนโลยีต่างจากอาชญากรรมธรรมดายังไงครับ
อาชญากรรมธรรมดาเนี่ยมันก็คือการกระทำทางกายภาพแต่อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำอาจจะไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะผู้ถูกกระทำก็จะเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็จะไม่ทราบตัวตนที่แท้จริงซึ่งเป็นความยากลำบากมากในการที่จะสืบสวนต้องใช้เครื่องมือใช้สรรพกำลังในการที่จะสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิด
ซึ่งในปัจจุบันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกลายเป็นปัญหาระดับโลก เป็นความท้าทายสำคัญของทุกประเทศ โดยสถิติเมื่อปี 2564 จากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เผยว่าคนไทยกว่า 50% เคยมีประสบการณ์ถูกหลอกลวงทางออนไลน์ หลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และคิดว่าในปี 2565 แนวโน้มของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจะเป็นอย่างไร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจัดให้มีการแจ้งความออนไลน์ตั้งแต่เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 นะครับผ่าน Website thaipoliceonline.com นะครับได้มีการรับแจ้งความออนไลน์ประมาณ 78,000 เรื่องจนถึงณเดือนสิงหาคมนะครับมีการจัดกลุ่มเกี่ยวกับการกระทำความผิดในลักษณะหลอกลวงด้านการเงินเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายของออนไลน์มีเรื่อง fake news หรือว่าข่าวปลอมเรื่องล่วงละเมิดทางเพศออนไลน์สุดท้ายก็เรื่องการพนันออนไลน์นะครับจัดเป็น5กลุ่มซึ่งแนวโน้มเนี่ยจะได้ยินข่าวเรื่องการถูกหลอกลวงด้านการเงินหรือว่าการซื้อสินค้าที่ไม่ได้สินค้าหรือโดนหลอกลวง
แล้วเราจะมีวิธีการรับมืออาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างไรได้บ้างครับ
คือลำดับแรกเลยความผิดปกติเนี่ยจะเป็นตัวบอกเรานะครับอย่างเช่นใครที่ให้เราไปลงทุนแล้วได้กำไรเยอะมากนะครับเยอะจน มันเกิดข้อผิดปกติ อันเนี้ยเราอย่าไปเชื่อ ท่านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยให้คำจำกัดความว่า ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน มีข้อความอะไรแปลกๆเข้ามา อย่าเพิ่งไปเชื่อให้หาเหตุหาผลก่อน ว่าข้อความเหล่านี้ความจริงมันคืออะไร ไม่รีบก็คือว่าเมื่อเขาสั่งให้ทำอะไรแล้วเนี่ยเราต้องตรวจสอบก่อนครับ อย่างเช่น สั่งให้โอนเงิน เราอย่าเพิ่งรีบครับ ให้ตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน ถ้าเราเชื่อเรารีบแล้วเราโอน มันก็จะทำให้เราเสียเงิน
หากพบเจออาชญากรรมทางเทคโนโลยี เราจะแจ้งเบาะแสหรือแจ้งข้อมูลผ่านช่องทางใดได้บ้างครับ
แจ้งผ่านกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยได้ที่เบอร์ 1441 หรือว่าหน้าเพจของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ถ้าเป็นคดีความก็สามารถที่จะแจ้งความออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่าน www.policeonline.com นะครับ
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีถือเป็นภัยร้ายใกล้ตัวที่สร้างความเสียหายและเดือดร้อนเป็นวงกว้าง เราจึงควรตระหนักและรู้เท่าทันเพื่อป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้น แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าควรให้ความสำคัญกับคำคำนี้แล้วหรือยัง ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ ชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าลืมมีสติทุกครั้งก่อนที่เราจะกดแชร์ไปนะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม